สวัสดีครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมมาเมืองควายเผือกครับผมกับแม่มันไอ้แม่มันสีดำเนาะครับผมเนาะอ่าควายเผือกเนาะแม่ลูกกันครับผมมาเมืองเด้อมาเมืองควายเผือกกินหญ้ากันครับผม อ้าวเห็นหยังเนาะตัว อ้าวลูกเห็นหยัง กินหญ้าครับผม เสียงนกก็หลายหลายเนาะโอ้ย บรรยากาศก็ร่มรื่น อากาศก็เย็นสบายแล้วครับ เห็นควายกินหญ้าเฮาก็มีแฮงเนาะอืม กินหญ้าได้หลายเด้อจะได้โตไวๆ หยังหิวน้ำบ่ฮะ ไปลงมากินน้ำไว้ อ่าหิวน้ำลงมากินน้ำเด้อ อ่าอ่ากินน้ำกินน้ำ เล่นน้ำไปเล่นน้ำไปไว้ อืมบักหลากำแพง เล่นน้ำไปได้เล่นน้ำไปเอากินกิน อ้าวนี่ก็ควายเผือกเนาะควายเผือกกับตัวแม่เอาแม่ลูกเว้าง่ายๆกันซะ อันนี้ก็แม่ลูกเนาะอ่าอีกตัวหนึ่งอยู่ตั้งพู้นก็สิเป็นคนละแม่ครับผมแม่ตัวนั้นบ่บ่อยู่แล้วอ่า ก็สิมีล่ะควายเผือกสองตัวเนาะอยู่นี่เนาะ เฮาก็สิมาเมืองมันกินหญ้าเล่นน้ำกันครับผมบ่มีหยังหลาย อยู่บ้านๆเฮานี่นะครับผมเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปว่าซั่นล่ะ เฮาก็มาเมืองมันเช้าแลงเอา เวลาหิวน้ำเฮาก็นั่งจูงมันลงน้ำเล่นน้ำให้มันกินอิ่มมันนั่งขึ้นมากินหญ้ามันเองยามมื้อแลงเฮาก็นั่งเข้าคอกนะครับ อ่า บ่มีหยังหลายเนาะ แนมเบิ่งครับผม มันก็ย่างเข้าร่มแล้วบัดซั้นเอ้า มันร้อนแดดมันบ่จักมันก็ย่าง ย่างตามก้นแม่มันไป แม่มันก็นำทางเนาะลูกก็ย่างตามเอ้า บรรยากาศครับผมบรรยากาศบ้านนอกนะครับผมเนาะอ่าก็จะเป็นทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาก็จะมีกองเฟืองครับผมอัดเฟืองไว้แล้วครับผมอ่าอัดเฟืองแล้วก็มีสาน้ำเนาะสาน้ำเอาไว้ให้ควายลงไปกินน้ำว่าง่ายๆซะไปเฮาก็สิย่างไปเมืองมันใกล้ๆครับผม ย่างไปใกล้แห้งหลายก็บ่ได้เด้ มื้อนี้ใส่เสื้อแดงมา ควายมันตื่นเสื้อแดงตัวบ่ได้ใกล้มันบ่ได้ตัวมันจะ ไล่เฮา สิแล่นหนีมันบ่ทันตัว ก็ย่างไปเอ้าไปเมืองมันใกล้ๆ โอ้มื้อนี้ก็ร้อนคักเนาะแดดดีครับผม แดดดีอากาศก็ดีคัก เนี่ยมันใกล้ๆเอาเนาะไปไกลหลายก็บ่ดี ยับออกยับออก ยับออกห่างจักหน้อยหนึงก็ยังดี ถ่ายไกลๆนี่นะครับผมไกลๆนี่ล่ะ มันยังบ่ไล่เฮา เวลามันไล่เฮาเฮายังแล่นหนีทันเนาะ อ่านี่มันใกล้ๆอันดำๆนี่คือตัวแม่ ไอ้เผือกสองตัวนั่นไอ้ตัวน้อยๆก็คือ ลูกของบักตัวดำของอีตัวดำนี่นะครับเนาะ อ่าคุณน่ะ เผือกสองตัวนั่นก็ อยู่แดด ควายมันก็มักอยู่แดดนะครับผม อยู่แดดนี่โอ้ยมักคัก ฮ้อนปานใดก็บ่ค่อยเข้าห่มดอก คันบ่ฮ้อนอีหลี เอา ควายมันบ่ฮ้อนปานใดดอกไอ้คนถ่ายติฮ้อนคัก ยืนตากแดดถ่ายอยู่ <laughs> บรรยากาศเนาะ ข้าวก็เกี่ยวเสร็จแล้ว ก็บ่มีหยังก็บ่ได้ปลูกหยังก็ ถ้าไถนาปลูกข้าวแค่นั้นนะครับผม อ่าเบิดยามก็หม้องควายก็สิมีหม้องกินหญ้ามันเนาะหญ้าก็สิเกิดบัดนี้ ก็สิไคแหน่ อืม ฝากกดติดตามให้ด้วยครับเด้อฝากกดติดตามช่องให้ด้วยครับผมเด้อครับผมเด้อ จะได้มีกำลังใจครับผมจะได้มีกำลังใจ ในการถ่ายคลิปต่อไปเด้อครับผมเด้อ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผม